มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดี พบกับผมอีกครั้งหมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้เรามา speed run กันกับด่านที่มีชื่อว่า The Tomb Global Event Shade League เป็นอีเวนท์ที่จับเวลาให้เสร็จสิ้นภารกิจภายใน 15 นาที เรื่องของเรื่องมันไม่ยากนะครับ แต่ตอนสุดท้ายนี่ครับ ด่านสุดท้ายที่เราไม่สามารถ control อะไรได้เลย บอสจะออกมาตามประตู จะมี decoy ก็คือเป้าหลอกออกไปออกมาอยู่นี่แหละครับ ปัญหาของเราคือด่านสุดท้ายเป็นไปได้ยังไง เริ่มกันเลยดีกว่า
Rogue Striker drone.
จับเวลาสำหรับการเล่นครั้งนี้
We've
ถือว่าเอาไว้เป็น แนวทางใน
Parnell's drone,
การเล่นแล้วกัน
and it looks like it's coming from the tomb.
ผมก็ได้
Hopefully he'll still be there.
เชิญน้องๆอีก2 คน
At the very least,
มาร่วมเล่นด้วย กัน
we'll be able to find some of his equipment.
ก็จะมี เหมือน เดิมครับ
I'll sit in on this one, in case you need some support.
น้องต่อแล้วก็ไอ โหด เข้ามาเล่น
Me? I just want to see what weird shit this kid's up to.
โดยแบ่งหน้าที่ในการทำงานของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป อย่างน้องต่อเขาก็จะใช้ Seeker Mine ในการปา เป็นผู้ที่อยู่ข้างหลัง ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นไอโหดคอย Follow Jam ตาม Pulse Jam 2 คนกันเหนียว เพราะเราไม่ใช่สาย skill ผมก็ทำหน้าที่เดินลุยเหมือนเดิม
I can smell his bullshit from Haven. Be careful, Agent.
เอาละมาถึงห้องนี้แล้ว ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งไปยืนอยู่แถวบันได
Human remains detected.
ผมอยู่ทางซ้าย Seeker Mine อยู่ด้านหลัง
Analyzing data. Positive identification. Theo Parnell. Rogue agent deceased.
ศัตรูจะออก มา 2 ทางซ้ายและขวาสำหรับการเล่นคนเดียวหรือ2คนการออกมาของศัตรูก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ
This doesn't make any sense.
เอาละหมดไป
This kid changed his facial recognition record on the Shade database.
ชุดหนึ่ง ใช้เวลา ประมาณ2 นาที
I fixed the exploit. Shouldn't be a problem anymore.
ศัตรูจะออกมาประตูซ้ายเยอะที่สุดเล่นไปก็ลนไป เสร็จแล้วแบ่งหน้าที่ให้เพื่อนอีกคนรอกดสวิตช์ ใครที่มีแจมวิ่งเข้าไปสู่ด้านหน้าได้เลย
Rogue striker drone detected.
แจมเรียบร้อย เฝ้าประตู
Unknown network detected.
3 นาที
I'm getting a ping next door in the infirmary.
หน่อยๆ
Parnell must be there.
3D projection device detected.
Parnell can create holograms of himself?
One of those
พยายามที่จะเล่นให้เวลาเร็วที่สุดสำหรับด่านสุดท้ายมากที่สุด โอเค แยกกันซ้ายขวา เรียบร้อย
Hey, Agent. There's something you need to know. I've been digging through some classified division records, and there's evidence of institutional corruption that goes all the way to the top. You really think the division is insulated from Washington and its
ตรงนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าหากเวียนหัว
Working together?
หมุนหลายรอบ
Parnell's signal's getting stronger. Looks like he's in the security room at the top of the building.
ตรงนี้เกมก็ยังนับเวลา ถ้าใครยังไม่เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ SSD เสียเวลาไปเยอะเหมือนกันในการโหลด สังเกตดูนะครับ ผม2คนอีกคนหนึ่ง PS5
This must be where he keeps his research.
อีกคนหนึ่งเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์อีกคน
Try to access it.
หนึ่งยังไม่โหลด
Hacked terminal detected.
โอเค แจม
Rogue striker drone detected.
แบ่งหน้าที่ซ้ายขวา
Bypassing security protocols.
ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งมาเฝ้า เขายัง โหลดไม่มาเลย
All right, Rose. Show us what you got.
I'm on it, Kelso.
ต้องมีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ ยืนอยู่ ใกล้คอมพิวเตอร์
Should have this nut cracked in no time, thanks to us.
ไม่งั้น ศัตรูจะไม่ออก
You really don't deserve this kind of
3 ละลอก
You really don't.
ผมเฝ้าประตูขวา อีกคนเฝ้าซ้ายอีกคนยืนอยู่เครื่อง
Connection interrupted. Connection reestablished.
ระลอกสุดท้ายออกมา3ประตู ด้านขวามือผมอีกชุด แล้วก็ด้านหน้าอีก2ซ้ายขวา เมื่อ คอมพิวเตอร์เรียบร้อยก็ให้เพื่อนไปรอเปิดประตูได้เลย
Scan results. Files found. Playing audio file.
He wiped the servers. There's nothing there.
Then we need to get moving and get a hold of Parnell.
แจมมีประโยชน์ตรงนี้แหละครับ
Hostile radio intercepted.
6 นาทีครึ่ง
Judge? Please tell me you left your radio on. I'm here. You still got this under control, right?
สำหรับห้องถัดไป แยกหน้าที่ซ้ายขวาไม่ต้องขึ้นข้างบน
Of course. I'm on my way here now. The division won't be far behind. Get ready.
He's running scared.
ของผมมาด้านซ้าย บอสออก ไม่ต้องรีบเก็บตัวเล็กให้ได้มากที่สุดก่อน
Oh, I admit it. Your cardio is better than mine. I'm still gonna get away, though. You know you're not the good guy, right? You're the one wading through blood while I'm trying to get to the truth.
แยกซ้ายขวาเหมือนเดิม ผมไปซ้าย ลนยิงไม่เคยถูกเลยลน โอเค เรียบร้อยเคลียร์
Hostile radio intercepted.
Keener, it's me. I need an evac. Send a helo to my location.
Sorry, CO. Can't do that. I can't keep cleaning up your mess.
Keener, are you serious? Keener. Answer me.
ผมให้น้องสองคนอยู่
Keener!
ด้านหน้า ผมเข้าไปจัดการกับศัตรูที่ออกมาด้านหลัง
DC turrets compromised.
Apparently, he's still got a few tricks up his sleeve. We tracked his watch to the park nearby.
จัดการศัตรูด้านซ้าย ให้เพื่อนรีบไปรอเปิดได้เลย โอเค มาถึงตอนนี้เราประมาณ 9 นาทีครึ่ง ลองดูนะครับว่าวิ่งมาให้ได้ 9 นาทีครึ่ง มีความเป็นไปได้ที่เราจะ speed run ทันเวลา เราก็จะเหลือเวลาประมาณอีก 5 นาทีในการจัดการบอสด่านสุดท้าย
What the hell? How many of those does he have?
When you can't trust anything, shoot everything. This is right in your wheelhouse, Agent.
เอาละ ตอนนี้เรามี Pouch Jam อยู่ 2 คน หน้าต่างแต่ละหน้าต่างจะมีชื่ออยู่ Alpha Beta A B C D E F ก็ใครหาเจอก็บอกเพื่อน ประตูไหน Alpha Beta A B C D E F อะไรก็ได้ พูดไป สื่อสารกัน ที่ใช้แจมคือพยายามช่วยเพื่อนแจม decoy ออกไปให้หมด Sticky Mine จะได้โดนศัตรูให้เร็วที่สุด เมื่อเคลียร์ศัตรูได้เร็วที่สุด บอสก็จะออกเร็วที่สุด
Rogue agent detected.
ลองแจมดู ไม่มี ไม่เจอ อีกคนก็พยายามทำลายป้อมปืนให้ไวที่สุด ลองสุ่มทางนี้ดู โอเค เห็นแล้ว ถ้าเราแจมโดน ก็จะขึ้นเครื่องหมายตกใจ เราก็จะง่ายขึ้น เพื่อนล้มมองไม่เห็น โทษที เดลต้า ขณะที่กำลังเล่นไปอยู่ลืมปิด เพื่อนจากแคนเข้ามาเล่นด้วย กลายเป็นว่าเป็นกองทัพเสริม ผมทำหน้าที่เหมือนเดิม จัดการกับป้อม เริ่มลนลืมกด โอเค แจม บอสมาแล้ว รีบเคลียร์
I got a link to his watch, but he's running some kind of wipe protocol.
ถือว่า โชคดีที่เพื่อนเข้ามา ช่วยกันยิงได้เร็วขึ้น
When it's gone, managed to get some data off it, though.
เรียบร้อย
System files, mostly. But I'm pretty sure he tried to access a remote backup server.
10/10
Backups for the data he wiped at the prison?
Probably. It's gonna take a hell of a lot of processing power to find the server, crack it, and extract the files.
13 นาที 20
I've got a few ideas, but his watch is definitely gonna help as well.
ฝาก กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ